เราจะมาดูดวงความรักประจำวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคม 2563 นะคะ วันนี้มาในไพ่ชุดมาตรฐานนะคะ Rider Waite นะคะวาดโดย Pamela Colman Smith นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณนะคะ ก็เป็นไปด้วยดีนะคะ อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานสำหรับคนที่มีความรักหรือคบกันมาระยะหนึ่งนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ แต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะ happy ดีด้าดีนะคะ ก็ถือว่าความรักเป็นไปด้วยดี หรือบางคนก็อาจจะแอบชอบกันมานานนะคะ อยู่ๆก็ได้มาคบหากันแล้วนะคะ บางคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตเรานะคะ ก็เป็นคนที่น่าสนใจนะคะ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราพอใจนะคะ ก็ถือว่า ค่อยๆคบหากันไปนะคะ เป็นเพื่อนฝูงไปนะคะ หรือบางคนแอบชอบใครอยู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหนมาไหนกัน แล้วก็บอกความในใจนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้บอกความในใจนะคะ แต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะ เขาก็ไม่ได้รังเกียจหรือ ตัดพ้อหรือลักษณะว่าปฏิเสธเรานะคะ ก็ถือว่าเป็น มีโอกาสที่จะได้คบหากันเลยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณนะคะ คนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลนะคะ หรืออาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ หรือเป็นคนที่เรียนที่ไกลๆนะคะ หรือทำงานไกลๆอย่างนี้นะคะทำงานที่ต่างประเทศหรือเรียนที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ความรักของเราก็เป็นไปด้วยดีนะคะ ยกเว้น อุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคที่หนักหนานะคะ คนเรา เวลารักกันนะคะ ก็คุยกันทุกวันนะคะ ความรักของคุณนะคะคุยกันทุกวันคอเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ก็ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ หรือบางคนก็อาจจะพบรักกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนทำงานไกลๆนะคะ หรือรับราชการไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นไปด้วยดีนะคะ อาจจะรอคอยข่าวของการกลับมาของเขานะคะ มาเยี่ยมเยียนเรานะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ คุณก็จะได้พบเจอความรักในแบบที่เป็นคนต่างชาตินะคะ หรือมิฉะนั้นอาจจะเป็นคนที่รับราชการไกลๆหรือทำงานไกลๆนะคะ หรือเป็นคนที่เรียน ที่ต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ เจอกันในโลกโซเชียลก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ พูดคุยกันนะคะ ศึกษานิสัยใจคอกันไปนะคะ อาจจะคบหากันเป็นเพื่อนฝูงก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่7ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าความรักของคุณนะคะ ก็เป็นความรักที่ดีนะคะ ก็ถือว่าแต่ตัวเราเองฟุ้งๆนะคะ อาจจะเจอความรักที่ รักกันอยู่ดีๆอย่างนี้นะคะ ก็มีเรื่องทำให้เราไม่สบายใจหรือเห็นเขา แชทของเขาคุยกับแฟนเก่าอยู่อย่างนี้นะคะทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ก็ค่อยๆพูดคุยกันนะคะ ก็จะได้รับความกระจ่างนะคะ แต่ถ้าเขายังตัดสินใจเลือกไม่ได้นะคะ เราก็ต้องถอยออกมานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ เปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนอย่างนี้นะคะ ก็ดูกันไปนะคะแม่ขุนทองเชื่อว่าเขากำลังจะเคลียร์ตัวเองได้นะคะทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะ หรือบางคนก็อาจจะแอบชอบใครอยู่นะคะ ไม่กล้าบอกความในใจนะคะ แม่ขุนทองก็อยากให้คุณบอกความในใจให้เขาทราบนะคะว่า เรามีความรู้สึกยังไงกับเขาเปิดเผยความในใจจะรอให้เขาพูดกับเราคงไม่ใช่นะคะเพราะเขาเองก็ไม่กล้านะคะ ถือว่าเราก็ต้องรวบรวมความกล้าของเราในเวลาที่เราพร้อมนะคะบอกความในใจกับเขาไปนะคะแม่ขุนทองคิดว่าเป็นบวกนะคะเขาก็จะไม่ปฏิเสธนะคะที่ บางคู่อาจจะคบหากันเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่โสดนะคะช่วงนี้อาจจะมีใครเข้ามามากหน้าหลายตานะคะเราก็ยังคบทุกคนเป็นเพื่อนนะคะยังไม่ได้คิดว่าอาจจะชอบพอใครนะคะอาจจะ แอบรักคนที่ไม่ได้อยู่ในข่ายที่เข้ามาหาเรานะคะเราก็ต้อง หาโอกาสนะคะหาโอกาสหาตัวช่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนเราก็ต้องให้เพื่อนเราช่วยเรานะคะให้ชงให้เรานะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะใจเย็นๆนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ ราชินีนะคะไพ่ เจ้าหญิงอย่างนี้นะคะไพ่ Empress นะคะก็ถือว่าความรักของคุณก็สุขสมหวังดีนะคะบางคนก็ คนรักก็ดูแลเอาใจใส่ดีบางคนแต่งงานแต่งการแล้วนะคะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะก็จะสมหวังแล้วตั้งครรภ์แน่นอนนะคะหรือบางคนก็อาจจะรอคอยข่าวของการคลอดบุตรนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะคนรักก็ดูแลเอาใจใส่ดีสำหรับคนที่เพิ่งคบหากันนะคะก็ถือว่าการพัฒนาความรักของคุณนะคะเป็นไปด้วยดีนะคะถือว่าเขาอยู่ที่เรานะคะแล้วก็มีความชัดเจนในการคบหาอาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้เจอรักแท้แล้วนะคะเจอคนที่มีความชัดเจนในการคบหาคุณนะคะหรือมีความแสดงความชัดเจนในการที่อยากคบหาคุณก็ถือว่าคุณเองก็ชอบเขานะคะก็ถือว่าความรักก็ลงตัวดีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะก็ถือว่าความรักของคุณนะคะก็เป็นความรักที่สุขสดชื่นดีนะคะบางคนก็อาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมมานะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้านเก่ากันอย่างนี้นะคะก็สมัยเด็กๆอย่างนี้นะคะอยู่ใกล้กันอย่างนี้นะคะความรักก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีมีความชัดเจนในการคบหานะคะรักเราอย่างแท้จริงค่อยๆพัฒนาความรักไปนะคะเกิดจากความรักความผูกพันนะคะก็ถือว่าเป็นรักแท้เหมือนกันนะคะไพ่หนึ่งถ้วยก็ถือว่าเป็นคู่แท้ได้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอนะคะคนที่น่ารักนะคะคนที่คุณแอบฝันถึงนะคะคนที่คุณมีความรู้สึกว่าแอบชอบเขาหรือรักเขาอยู่แล้วนะคะมาแสดงความชัดเจนในการคบหาคุณนะคะหรืออาจจะมีโอกาสบอกความในใจกันนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้คบหากันแน่นอนนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เมจิเชียนนะคะก็ถือว่าความรักของคุณสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็เจอกันแบบไม่คาดฝันนะคะก็ได้คบหาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าปรับเนื้อปรับตัวแล้วนะคะความรักก็ลงตัวนะคะเดินทางไปในทางที่ดีนะคะก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะถึงขั้นที่จะแต่งงานแต่งการหรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกันได้เลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้เจอรักแท้แบบไม่คาดฝันนะคะ เจอกันแรกๆอาจจะไม่ชอบนะคะอยู่ดีๆก็ ยิ่งคบยิ่งคุยนะคะก็อาจจะ เริ่มชอบขึ้นมานะคะเราได้เป็นแฟนกันในแบบที่ไม่คาดฝันนะคะหรือบางคนก็อาจจะ กำลังรวบรวมสตินะคะเพื่อที่จะบอกรักเขาอย่างนี้นะคะพูดคุยตรงๆอยู่ๆเขาก็มาบอกรักคุณก่อนอย่างนี้นะคะแบบไม่คาดฝันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็ถือว่าหัวใจคุณเป็นสีชมพูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่2ไม้เท้านะคะก็ถือว่าความรักของคุณนะคะก็เจอรักแท้แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็พัฒนามาเป็นแฟนหรือเป็นที่ปรึกษาหารือกันนะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างนี้นะคะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างนี้นะคะคอนเน็กกันในเรื่องของการงานนะคะเราค่อยๆพัฒนาจนเป็นความผูกพันนะคะพูดคุยเรื่องของ เรื่องส่วนตัวนะคะแล้วก็พัฒนามาเป็นแฟนก็ถือว่าเป็นคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะแชร์ความรู้สึกกันดูแล กันในทุกๆเรื่องนะคะให้คำปรึกษาหารือกันได้ก็ถือว่าเป็นคู่แท้ใบหนึ่งนะคะไพ่สองไม้เท้านะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าคุณจะได้พบเจอคู่แท้แล้วนะคะจากการงานหรือการคอนเน็กในเรื่องของงานนะคะหรือจากเพื่อนฝูงแนะนำให้หรือจาก ความรักของคุณอาจจะพัฒนาจากการเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะแล้วค่อยๆเราปรึกษาหารือเขาตลอดเวลานะคะมีอะไรก็ โทรหาเขาเป็นคนแรกนะคะเวลาเกิดปัญหาก็ จากเพื่อนก็พัฒนามาเป็นแฟนได้ก็ถือว่าไม่ต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรกันมากนะคะเวลาคุณคบเขาแล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองมากนะคะก็ถือว่ามีความสุขสมหวังดีนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะใครมีปัญหาก็อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ